วิ่ง60 เมตร 12 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 กิติยาจันทคูโรงเรียนนาสินวลโศกทรายวิทยา ช่องวิ่งที่ 2 ปริตามหาพานหนองแฝกหนองว่าวิทยา ช่องวิ่งที่ 3 คณัสนันท์แสนสิริโรงเรียนหนองหูลิงเจริญเวช ช่องวิ่งที่ 4 พัชริน บินโพธหนองหูลิงเจริญเวช ช่องวิ่งที่ 5 สิรินภารือชาบุตรนาสินวลโศกทรายวิทยา ช่องวิ่งที่ 6 ขวัญชนกเหล่าประเสริฐนาสินวลโศกทรายวิทยาทีม 2 ช่องวิ่งที่ 7 กนกวรรณภูจินขำพินิจราชบำรุง และช่องวิ่งที่ 8 กุลจิราไวยสุวรรณโรงเรียนหนองแฝกหนองว่าวิทยา รวมทางเรียก60 เมตร 12 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศหน้าตึงอกตั้งหน้าตั้งอกตึงเข้าเส้นชัย